เมื่อเราไปบวชไม่ได้เราก็สามารถประพฤติปฏิบัติลดเลิกละเป็นพระอริยเจ้าได้ ฟังดี เป็นพระอริยเจ้าได้ อายุอย่างนี้น้อยบวชนี่หลานหลวงตาเนี่ย ตามเมื่อกี้นี่แปดพรรษานี่ อย่างนี้ข่าวว่าไปบิณฑบาตไปผู้เดียวกันได้ไหมนะ ใครตัวหมาว่าอะไรกัดกันหรือว่านั่นนะ นี่น้อยนี่ก็ได้ บอกอย่างนี้หน่อยว่าปีนึงเนาะ ผมบวชนี่หน่อยพระรวดสองร้อยนะครับไปบิณฑบาต พาในหน้าไปเนี่ย นี่หน่อยแบบ เอานึงปวดท้องเนาะ เอาบาตรในมูได้ก็คือพาสบงกันฟาดแม่ลูกขังทางวะ มีออกก็ตัวหลวงพ่อ หลวงพ่อเพียงปล่อยนิดหน่อยไปใส่อยู่ข้างทางกันนะ พุทธจิตไปปล่อยหัวมันอยู่หันเนาะมันชวนได้ที่เป็นวัลบัดเนี่ย เออตายอยู่ข้างทางเอาบาตรมงมูยืนถามกันนะ นี่เกิดปวดนิดหน่อยพอบิณฑบาตผู้เดียวอยู่นะ ถ้าเราเข้าใจหลักการจริงๆแล้วเด็กอายุเจ็ดขวบขึ้นไป โยมผู้หญิงผู้ชายอายุเท่าไหร่ก็ตามยังอยู่ครองบ้านครองเรือนอยู่ ก็สามารถเป็นอริยสงฆ์ได้ เพราะฉะนั้นไม่ออกจำเลยนะมุเจ้าจะมาบวชต่อ ให้ตาพาผู้นี้บวชช้าไม่ออกจะมาบวชต่อเอาของมาส่งบ่หลวงพ่อ เอ้ยคำว่าบวชเบิดมันจะบ่มีผู้ของมาส่ง มุเจ้าจะปึก เถียงกัน ถามว่าทำไมถึงเป็นได้นะครับ เอาหลักสังโยชน์ไปจับนะครับ ละกิเลสได้สามข้อเป็นพระโสดาบัน หนึ่งสักกายทิฏฐิละความเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนได้ สองวิจิกิจฉาละความลังเลสงสัยได้ สามศีลปัตตปรามาสละการลูบคลำจับต้องศีลวัตจริตประเพณีที่นำสืบทอดกันมาโดยไม่มีผลได้ ใครทำได้สามข้อนี้เป็นพระโสดาบัน โสดาบันนี้แปลว่าผู้เข้ากระแสพระนิพพานครับ เปลี่ยนจากมิจฉาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิ สามข้อนี้มีอธิบายว่าอย่างไร ละความเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนได้ความเห็นคือเนี่ยมีออกไปออกมาเนี่ยทุกบ้านกระซางเนี่ย อย่างหลวงตาเนี่ย ลูกชายลูกสาวก็ว่าหลวงตาพ่อเราอ่าใช่โดยสมมติ แต่ว่าลึกๆมันไม่ใช่ ไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ไม่ใช่ตัวเราอหังการ ไม่ใช่ของเรามมังกา อะไรเป็นธรรมชาติ เขาปรมาถ์นี้บอกว่าอย่างนั้น โดยสมมุติเนี่ยไม่ใช่สมมุติว่าเป็น ลูกเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพระเป็นโยมสมมุตินี่ใช่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ละความเห็นเฉยๆละได้ไหม ละได้เฉพาะเวลาหลวงพ่อสังเกตละได้เฉพาะ ญาติพี่น้องเกิดอุบัติเหตุ อยู่ดีๆสื่อของส้นตายโอ้ยมันเป็นของเฮาไม่ออก วันนี้มาทำวัดทำว่าสวดมันจะมาจับติดทั้งเป็นของเฮานะ ละความเห็นว่าเป็นตัวเป็นตัวได้ชั่วครั้งชั่วคราว สองศีลปตปรามาส สอง วิจิกิจฉา ละความลังเลสงสัยได้ สงสัยบ่ บาปมีบ่บุญมีบ่คุณพ่อคุณแม่มีบ่สวรรค์นรกมีบ่ปณิพานมีบ่สงสัย ละได้ไหมความสงสัยตัดไปเลยถ้าสงสัยแล้วมันจะเสียเวลา มันจะเสียเวลาในการประพฤติปฏิบัติ สามศีลปตปรามาสอันนี้หลายโยม หลายหลายศีลปตปรามาส นี่หลวงพ่อดูแล้ววันนี้เนี่ย ศีลปตปรามาสนะวันนี้เป็นวันอังคาร เป็นวันอังคาร หลายหลายบ้านนะครับ หลายหลายบ้านหรือมากครับ อีสานว่าคาลัมเนี่ย วันอังคารบ่พอโสมไม่ออกคาลัม หลวงพ่อไปถามมาเลยหลายบ้าน วันอังคารกับบ่เผาวันศุกร์กับบ่เผา วันพระกับบ่เผา ข้ามปีกับบ่เผาเป็นหยังคาลัม คาลัมมันเป็นหยังมันบ่ดีมันบ่ดีแบบไหนคนเป็นที่ตายนั่นมันแพ้คนเป็น ถ้าไปทำแล้วเนี่ยคนเป็นจะตายเป็นได้คาลัม ผมบอกเรียนอยู่ คนเป็นอะไรตายนั่นหรอกถึงแล้วคนเป็นอะไรตายคนตายมันก็ตายของสม เอาคาลัม เดี๋ยววันอังคารเนี่ยวันอังคารเดี๋ยววันเนี่ย เมื่อกี้เขาบอกกันเรียนอยู่เขายังได้ก็ได้กันพร้อม ที่พอได้บอบายซี ถามไฟถามไฟ ยังมาถามกันชุ่มเมาเนี่ย ตัวอยู่เมื่อกี้นี่ไม่ยังมาเลยที่พอลงตาไม่ยังมาเลย ผู้หนึ่งว่าไม่รู้ผู้หนึ่งว่าไม่นี่หลวงพ่อได้บอก ไม่ยังกระซ้างให้ว่าไม่จัน มันจะสบายใจว่าไม่จันนะเนาะเนี่ยแต่บางเรื่องแต่ว่าเวลาไฟมันสีใหม่มันจะถามว่าไม่ยังบ่เดี๋ยว หลวงพ่อสอนโยมอยู่เรื่อยๆ โยมบางคนเนี่ยเวลาเสียชีวิตแล้วเนี่ยบางทีสิบกว่าวันก็มีค่อยเผา ขอโทษ ที่ว่าค่อยเผาเนี่ย ทำไมไว้นานๆเพราะถืออันว่านี่แหละ ถือตามแบบศีลปตปรามาสนี่แหละ ไม่ใช่ว่ารอกันแล้วรอกันนี้นะครับเพราะนั้นมันก็ดีนะ ผมก็เราเรียนให้โยมฟังอยู่ตลอด ศีลปตปรามาส ก็จะบอกไปเรื่อยๆครับ สองสามปีที่มานี่มี ผมตื่นเช้าขึ้นมาผมจะไปแสดงธรรมที่จังหวัดอุดร โยมมาผมอยู่วัดก็เลยโทรศัพท์มาไปเห็นผมหลวงพ่ออยู่ไสวะ ผมก็มักเป่าหยอกไปเลย พาไปอยู่วัดตัวพาไปอยู่บ้านเลย โอ้ยเครื่องเมียนหรอพะนะ พาไปสนรับโทรศัพท์ อีแม่ตายแล้วพะนะ เขาบอกว่าอีแม่ตายแล้ว รู้จักกันครับลึงกัน ตายสิจะได้สิกูตายน้ำตีบันกัน โอ้ยพะนะ ว่าที่สวดจากสามขึ้นคือหลวงพ่อว่านี่ละยังบ่หลายเลย แต่ว่าถึงมาบนหลวงพ่อไปเทศที่ว่างบ่พะนะ หลวงพ่ออาตมาก็เลยเปิดเบิ่ง มันเจหลวงพ่อสอนโยมกับพระจักรบอก วันที่หลวงพ่อว่างวันเดียวเจ็ดแปดวันหลวงพ่อว่างวันเดียว มันไปตรงกับวันอังคารและวันพระวันเดียวกัน เสียงบอกกันเขาโทรศัพท์บอกหลวงพ่อเนี่ยมันเผาอะไรเด้ไม่นี่ปะนะ เมื่อเช้าลูกหลานกับปรึกษากันแล้วไปปรึกษาไปยายตายกแล้วบอกเพิ่นบอกเพิ่นเผาอะไรนะมันเขาโทรศัพท์หลวงพ่อ บอกเพิ่นเนี่ยเผาอะไรปะ เลยมีเสียงบอกมาหลวงพ่อ เมื่อนี้ วันอังคารวันพระลูกหลานกับปรึกษากันแล้วไปปรึกษาไปยายตายกแล้วเมื่อเช้านี่เพิ่นก็ว่าเผาอะไร คาลัมเผาอะไร เอาไปเลยว่าเรียนแล้วล่ะ หลวงพ่อก็เลยบอกว่าเวลาที่เผาศพลูกหลานก็จะไปปรึกษากันเด้อ อย่าไปปรึกษาพญาทายกเฮ็ดจังไดหลวงพ่อให้ไปปรึกษาไฟเด้อ ไฟผู้ขาดที่เผาเผาวันอังคารมันถือวันพระไฟเสียใหม่บ่ ไฟก็จะว่ามีน้ำมันบ่ละเหอะแล้วก็จมแม่นบ่กัน ถ้าปึกตายแต่ผู้เจ้าก็ได้ อันนี้เป็นอะไรเพิ่นว่า เพิ่นว่านะครับเพิ่นเราเพิ่นจะว่าหรอกเพิ่นว่าเพิ่นว่า ฟังหลายๆโลก ข้อสองนี่มักจะบอกเพิ่นว่า บอกจนจังไดเพิ่นว่า มีเรื่องหนึ่งก็ วางสิบกว่าหมื่นผมไปเทศงานหนึ่งครับ ผมกำกับอยู่ ผมไปเทศงานอุทิศนะครับมีทายกประจำวัดนะครับ นางยุ่ยใกล้ครับ ปรากฏว่ามีเครื่องกระลูพันของกองเขาใหญ่เนาะเอาผ้าขาวห่อถัก เอาสายสิญจน์มาถักเป็นตะนาง เอามาตั้งไว้ล้อบ้างผมนางน่ะเลยต้องตาถามเลย พ่อเย่นี่ยังไม่ เครื่องกระลูพัน เอามาอย่างเอามาตัวเป็นผ้าเห็ดปะนะ อ่า ผู้ตอบเป็นผ้าเห็ดเอามาตัวปะนะ อืม ผมก็เลยเป็นเห็ดหอมประคุณอยู่ใกล้อีกบันแจกเขาเลยครับ อันนี้หอยยังไปยังกันทำตาถามอยู่ หอมประคุณเอามาอย่างกัน เอามาตัวเป็นผ้าว่าเป็นผ้าเอามาพะนะเขาว่า เพราะว่าแล้วเราเน้นผมได้ครับบัน สงสัยยังไงบอกมาพนะถามผมเนี่ย เหยียบข้อมันติดเนื้อบาดที่สุด สงสัยยังถามมาพนะเขาว่าเนี่ย เราจะเข้าใจว่าเราตอบถูกครับ เอามายังเป็นเป้ามา สงสัยยังว่าคุณอ่ะคุณว่าผมมา ไม่ แต่มันอยู่ไกลแล้วบางทีจะติดเหยียบข้อจะบาดคุณเลยนะ ยังไปอ้างว่าเป็นไม่เห็นสงสัยยังบ่นี่เน็ตเน็ตผมมันบอก พ่อผมเทศผมอธิบายไปเลยบาดเลย ขนมพันเป็นมาจะไหนหอคุณเป็นมาไหนไม่ออกนั่งอยู่ในหันเฮ้ทับไปยี่นี่ไปกับอะไร เพิ่นมา พระนี่ทุกคนเนี่ยจะไปฝึกจะไปสอนจะไปตัวตีตัวแทนมันเพิ่นมาเนี่ย เมื่อกี้ผมก็ถาม เจ้าคณะเพื่อชนบทอยู่เป็นไงไม่แต่เขียนหลายมาสนุก ว่านเป็นไงถือว่าสนุก เพราะอยู่วัดคนนี้ไม่แต่เขียน เอามาที่แรกแป้งขายดีดี เป็นตลาด เอาไป แป้งไปท่าไปตะเคียนเป็นเลขพระขยวางเนาะ เนี่ยอันนี้ไงศิลปะตามประมาณนี้อยู่นี่อะไรจะเป็นน้ำพาหรือเป็นน้ำห้อม เออ จังไหนไม่ตะเคียนที่ไปจักว่าเลขสอบตัวไหนแม่นบ่ครับ ปึกชุ่มนี่อะไร เนี่ยศิลปศิลปะตามประมาณหลายอย่างในโยมจำไม่ได้ ทำอะไรที่งมงายไม่มีเหตุผลเนี่ยเป็นศิลปะตปรามาส มันมีอันหนึ่งอยู่ผมบอกอยู่ตลอด อันแก้ไม่ได้อยู่เลย สองสามปีมาเขาก็จะลื้อกันลงประเทศไทย หรือว่าไหนเนี่ย ลื้อตะเลียงเก่าครับ ผีใหม่ๆสิมาเอาผู้ชายไป ผู้ชายประจานตายบ่รับบ่นอนแหละยังจะนอนก็ยืมสิเมียมานุ่งบัดนี้ ผมเลยว่าเอ้ยบัด เกิดมานี่เจ็ดสิบกว่าปีแล้วมัน คือบ่ได้ยินว่าผีพ่อใหม่ไม่จะเตียนอนจังมันก็ผีแม่ใหม่จัง แล้วผีแม่ใหม่มันเปลี่ยนไม่กระเดกกับผู้ชายแท้มันเปลี่ยนจังบ่ไปเอากันกับผีพ่อใหม่โลดจัง ผู้ชายมาย่านคักเดิน บางบ้านบ้านสร้างสามสี่ล้านดอก งามงาม ขันเขาเรียกว่าผีแม่ใหม่สิมาเอาหรอกเฮ็ดปลาไหลจิกไปไกลพระประตูบ้าน มันบ่แม่นปลาไหลจิกธรรมดามหาปลาไหลจิก ไม่นิ้วต่อคุกเข้านี่ ไม่เฮ็ดดีๆเอาสีมาทากายแดงเครือทลาไว้ ไล่ผีแม่ใหม่มานะ หลวงพ่อว่าผู้เห็นกับปึกอีผีแม่ใหม่ฮะปึกกับอีนี่ก็ได้ จะได้ว่ามันปึกเขาไม่หิวไม่เห็นมันจะไปญาติในหนัง มันแบ่งจังบ่เข้ามือว่ามันเป็นของแท้หรือของปลอม ตัวมันเป็นของแท้มันยังเลยบ่จังสินะมันไม่ใช่แท้สินะ อืม นี่ศิลปตาปะเฮ้ยบอกหาเฮ้ยกับบ่เบิดเรื่องศิลปตาปะมาเนี่ย สามข้อนี้โยมก็ดีพระก็ดีลดละเลิกได้ไหม ละความเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนได้ไหมละความลังเลสงสัยได้ไหม ละศีลปตปมาได้ไหมถ้าละได้เป็นพระโสดาบัน แปลว่าผู้เข้ากระแสแห่งพระนิพพานเปลี่ยนจากมิจฉาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิก็ได้ครับ ก็ตามนั้นเนี่ยนี่แหละ อริยสงฆ์เนี่ยมันเป็นไม่ได้ยากมันก็ไม่หาเงินไปซื้อสบงจีวรมาบวชลดเลิกละได้ปฏิบัติได้เป็นอริยบุคคลมันง่ายครับ เพราะฉะนั้นไม่ออกก็ต้องมาบวชได้ ก็ต้องมาบวชเป็นนาคภิกษุณี ศึกษาปฏิบัติตามนี้เนี่ยเนี่ย เนี่ยที่หลวงพ่อว่าอริยสงฆ์ สร้างหวงกับผมจะลงอยู่หรอก ได้สองเทียละวันเนี่ย บอกแล้วก็ที่แรก ตายตามแม่มันหมดเนาะ แต่ก็จะลงแล้วหลับก็จะลงแล้ว โยมเข้าใจบอก อ่าสมมติสงฆ์พวกเราทุกคน โกนคิ้วโกนผมเนี่ยอันคิ้วเนี่ยก็มาเถียงกันอยู่บนโลกเนี่ยผมจะเล่าบอก หากก็มาเถียงกันเลี้ยงคิ้วเลี้ยงพวกคิ้วเนี่ยโกนพวกคนเนี่ยคิ้วนี่แหละ จะไม่สนใจเรื่องสมพวกปณิมุนีก็ได้ ถ้าเป็นอริยสงฆ์เนี่ยพระก็เป็นได้โยมก็เป็นได้ ถ้าเป็นส่วนอ๋อลืมบอก ที่ว่าหนังสือสวดมนต์วัดมหาธาตุที่นี่ครับขอโทษ เป็นปริยัติธรรมประโยคสูงที่เรียนมานี่นะคุณจี ที่มา ร่วมงานเราเนี่ย ประโยคเก้าเนี่ยนะครับ ผมไปอัศจรรย์ภาษาบาลีบทสวดมนต์ของวัดมหาธาตุครับที่ว่านะครับ ท่านเขียนสังโฆเขียนนี้ครับสอเสือแล้วก็อัง สระโอคอระฆังครับสังโฆ ทำวัดนี่ไม่ได้เขียนว่า แม้อากาศงองูนะครับเขียนเป็นภาษาบาลีแท้ๆนะครับสอเสืออังนิกเหตุสระโอคอระฆังอ่านว่าสังโฆ แปลว่าผู้ทำลายเสียซึ่งสังกิเลสสังตัวนั้นมาจากคำว่าสังกิเลสครับ ข้าตัวนั้นมาจากคณะธาตุในการทำลาย ด้วยกรรมวิธีของไวยากรณ์สังโฆแปลว่าผู้ทำลายเสียซึ่งสังกิเลสครับ อันนี้ชัดเจนดีครับเพราะฉะนั้นบทที่เราสวดอยู่ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงสาวกของพระเจ้าหมายถึงทั้งหมดครับ โยมด้วยพระด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสี่ข้อนี้เป็นสุปฏิปันโน อุชุปฏิปันโนยายปฏิปันโนสามีจิปปันโน เป็นเหตุ เมื่อพระสงฆ์ปฏิบัติได้สี่ข้อนี้ต่อมาก็เป็นผล อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย เป็นผู้สมควรแก่ของ ต้อนรับของกราบไหว้นำมาต้อนรับแขกเป็นผู้สมควรที่จะ ทำอัญชลีประคองอัญชลีนบนอบ เป็นเนื้อนาบุญของโลก นะครับ คุณสมบัติของเนี่ย เพราะฉะนั้นหลวงตานี่ก็เช่นเดียวกัน ผมกับเงินเล่าเรื่องหน่อยเนาะ มีก็มีคนไป มีลูกมีหลานหลายคน ลูกสี่คนหาคน สงสัยถึงว่า ยึดวางนี่ล่ะซ่อมมึง จะเรียกมามรณภาพซะอยู่นี่นี่ล่ะ มีพระเล่าให้ผมฟังเมื่อกี้นี่ครับ สถานที่แห่งนี้เนี่ยใครมาอยู่ก็ ตาย พระไม่ตายครับมรณภาพครับพระ ก้นกติยานนี่แหละแม่นบ่ องค์นี้มาสู่เลยเนี่ยมาเนี่ย โยมเลยไหมเนี่ยพระแนะนำหลวงพ่อนี่ศาลเจ้าอยู่ข้างหลังนี่จะเพิกเฉยนั่นน่ะ งวดที่มามันอยู่ว่าจังไหนนี่บัดเนี่ย ออกเทศออกเผยอยู่นี่แหละ ถ้าใครไปอยู่วัดในบ้าน ท่านเรียกว่าคามวาสี แปลว่า อยู่ใกล้บ้านอย่าว่าอยู่ในบ้านครับแต่พูดถึงเรื่องอย่างไร เพราะอยู่ใกล้ในใกล้ที่กันเมื่อในบนในบน เป็นว่าผู้ใดอยู่ในบ้าน ใกล้บ้านคามวาสีถ้าใครชอบอยู่ป่าอรัญญวาสี ขอโทษเป็น มานิกายก็ได้ธรรมยุทธ์ก็ได้แล้วแต่ อย่าไปเลือกคนลงก็มาเป็นแต่ธรรมยุทธ์หลายแต่มานะพาดำๆมานะคุณงงเลย หลวงพ่อเรียกว่าพวกเกี่ยว พวกมันลงผาดำบ่ได้หมายความว่าเป็นธรรมยุทธ์เสมอไปมานิกายก็มีเพราะว่าเป็นขั้นซัก ผมมาถือกบถือเรานะครับดีทั้งกันเมื่อ ลูกศิษย์มือชอบเลย แต่ว่าเวลา องค์นี้พาดำๆผ้าเป็นกรรมฐาน ยังไม่ใช่ เพราะฉะนั้นหลวงตาชำนาญเราเนี่ยก็ คาดว่าครับมาอยู่วัดนี้เป็น ว่าผมก็ คุยกับโยมหลายคนอยู่ อย่างก็หงทองสำนักปฏิบัติธรรมหงทองอย่างก็ เจ้ากระหงแก้วอีกเจ้าระเบิดเลยว่ายังไม่ได้เป็นวัดถ้ายังไม่เป็นวัดนี่พูดตามหลักจริงๆก็ที่พักสงฆ์ โยมที่พักสงฆ์ ถ้าเป็นสำนักสงฆ์แล้วแสดงว่าเป็นวัดที่ถูกต้องแต่ยังไม่มีโรงอุโบสถ ถ้ายังไม่จัดในการสร้างวัดตั้งวัดเป็นที่พักสงฆ์เกิดมันคือโยมพระอะไร อันนี้ที่พักสงฆ์นะครับ ไม่ต้องไปบอกว่าสำนักครับสำนักนี่คือเป็นวัดที่ถูกต้องแล้วแต่ว่าไม่มี ยังไม่มีโรงอุโบสถ นะครับ ส่วนมากเขาจะบอกผิดเอง ที่พักสงฆ์นี่คือ เป็นสถานที่ยังไม่อนุญาตให้ สร้างวัดและตั้งวัด อันดับแรกครับเมื่อกี้เสนอ แนะนำครูบาแล้วองค์โยม สถานที่แห่งนี้มีโยมเป็นเจ้าของ มีโยมกับมันบอกอยู่เมื่อกี้นี่นุ่มเมืองชนนี่ยังเป็นบอกอยู่นี่ หลวงพ่อเลยว่าเป็นแนะนำเหมือนนะหรอก ตอนนี้เรา รวบรวมเอกสารขอสร้างวัดนะ ยังไม่มีอะไรเต็มเพียงพอไม่ยังไม่มีศาลายังไม่มีกุฏิอะไร มาตรฐานก็ ทำแบบแผนแผนผังประชุมชาวบ้านคณะกรรมการ เสนอไปยัง เจ้าคณะระดับต่างๆถึงผู้ว่าว่าผมนี่แหละครับ เสนอไปเขาเอาเจ้าหน้าที่มาตรวจแสดงว่านี้มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้อง ผู้ว่าราชการจังหวัดก็อนุญาตให้สร้างวัดครับ พออนุญาตให้สร้างวัดแล้วเนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้สร้างประมาณสักสี่ห้าปีเป็นอย่างช้าครับ ถ้าสร้างเร็วมีอย่างนี้แล้วก็เพิ่มเติมก็ อาจจะมา อนุญาตให้สร้างแล้วก็ มาสร้างสักปีสองปี บ้านมันอยู่ได้แล้วก็ ขอตั้งครับ อาจจะตั้งเป็นชื่อของโยมบริจาคที่ดินเพื่อเป็นเกียรติแก่วงศ์สกุลก็ได้ วัดหนุ่มเมืองชนว่าอย่างเนาะ เห็นบ่วัดหนึ่งวัดเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เอาชื่อของ ทูลกระหม่อมมาใส่ แต่จะบอกเรียงวัดอยู่ผมมีหลายวัดอยู่วัดหนึ่ง อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ วัดไตรประสิทธิ์โยม ฟังดีโยมวัดไตรประสิทธิ์ เขาเล่าหลวงพ่อฟังว่า ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่เป็นอัยการลูกสาวผมมาอยู่ขอนแก่น มีนามสกุลไตรประสิทธิ์วันหนึ่งเลิกจากงานแล้วเนี่ยท่านก็เลยไปหากราบพระไปเจอวัดในวัดไตรประสิทธิ์ครับ เออวัดนี้ทำไมชื่อนามสกุลมัน ชื่อวัดทำไมเหมือนนามสกุลตัวเองนะครับเลยไปถาม ไปตรงกันโดยบังเอิญครับปรากฏว่าโยมคนนี้มีศรัทธานะครับ มีศรัทธาก็ ไปหาเงินมาสร้างโบสถ์ครับสมัยนั้นนะครับ เบิดไปสิบสองล้านตระกูลเดียวครับ ตระกูลไตรประสิทธิ์ครับเสร็จแล้วก็ ทูล สมเด็จพระเทพมาตัดหวายนะครับมันยาวอย่างนี้ เนี่ย ผมเลยบอกว่านี่ละถ้ามีเจ้าของ บริจาคที่ดินควรจะเฉลิมเกียรติของเจ้าของ ตั้งชื่อ เป็นเกียรติลงตระกูลสืบไป นะครับ ผมบริจาคซื้อเจ้าของที่ดินครับ นามสกุลนะครับ แต่ว่าเราหาชื่อดังๆวัดอภิสิทธิ์กันสินะ วัดทักษิณชินวัตรเนาะเนาะ วัดยิ่งลักษณ์ ล่าสุดกับวัดประยุทธ์จันทร์โอชากันสินะ หลักการของผมว่า จากคุยปั๊บทัศนคติสั้นก็ได้ เปรียบเทียบฟังดูเลยเนี่ย เนี่ยมันไม่ยากโยม แต่ว่าหลวงพ่อคุยเมื่อกี้เนี่ยถ้าโยมจะมีสตางค์ก็รีบ รีบจัดการดำเนินการได้แล้วมันมันง่ายนิดเดียว ถ้ามีเอกสารสิทธิ์ในวัดนี้มันจะเป็น ศูนย์ปฏิบัติธรรมต่อไปจะมี เป็นสถานที่บำเพ็ญกุศลอย่างอย่างยิ่งอย่างมาก เข้าใจไหมครูบาครับครูบาอาจารย์เข้าใจบ่ ญาติโยมหลวงพ่อเทศมาเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงพอดี เข้าใจไหม เพราะว่าแดดมันร้อนหลวงพ่อจะลง เข้าใจไม่เข้าใจก็จะลงเพราะมันแดดมันร้อน เพราะฉะนั้นวันนี้ธรรมภาพมีโอกาสมาชี้แจงแสดงพระราชธรรมเทศนาข้อละอันพันละน้อย หวังว่าเป็นเครื่องเตือนจิตจิตใจแก่ครูบาอาจารย์ญาติโยมแขกผู้มีเกียรติทุกท่านว่าสมควรด้วยเวลาท้ายที่สุดนี้ด้วยอำนาจพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อิมินากตาปุญญนะด้วยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่ท่านบำเพ็ญมาในคราวนี้ก็ดีคราวก่อนก็ดีจงมารวมกันเป็นตบะเดชะพระปัจจัยอำนวยผลดลบันดาลให้ดวงจิตวิญญาณของหลวงตาชำนาญ จันทธรรมโมตลับนาคจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญแห่งกุศลที่เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ลูกชายลูกสาวลูกเขยลูกสะใภ้ญาติพี่น้องทั้งหลายทำแล้วในวันนี้ถ้ามีความทุกข์ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ถ้ามีความสุขแล้ว ขอจงมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและขอตั้งกัลยาณกิจอวยพรให้บรรดาญาติโยมแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มีโอกาสร่วมในงานนี้จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธรรมสารสมบัติพิพัฒนมงคลพิพลผลเพิ่มพูนด้วยลาภยศสรรเสริญจงทุกประการดังอาตมาภาพรับประทานพิศาสนามาก็สมควรด้วยเวลาเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ กุศล